ติดตาม Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้เรามีบทสัมภาษณ์พิเศษที่น่าสนใจมาก ๆ มาฝากกันนะคะ เราจะไปคุยกับทาง SCB EIC ค่ะ เพื่อประเมินถึงปัจจัยเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังที่เหลือนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเจาะลึกปัจจัยท้าทายที่เฝ้ารออยู่ในช่วงครึ่งปีหลังของเศรษฐกิจไทยนะคะ ผู้ประกอบการและนักลงทุนรวมไปถึงประชาชนนั้นจะต้องเตรียมความพร้อมรับมืออย่างไร ไปพูดคุยกันค่ะกับดร.อัศมาเหลี่ยมมุกดา นักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดร.คะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ ขอลองมองย้อนกลับไปในช่วงครึ่งค่อนปีแรกที่เราผ่านมากันก่อนนะคะ เหมือนว่าเศรษฐกิจเราจะดี แต่มันก็ไม่ได้ดีมากนะคะ เราประเมินภาพรวมที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
สำหรับเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีแรกครับผมก็ค่อนข้าง พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักครับผมเนื่องจากตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยในช่วง สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาครับผมมีถึง สิบหกจุดสี่ ล้านคนนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนการส่งออกภาคบริการทีนี้ปุ๊บไอตัวภาคบริโภคในประเทศครับผมก็ได้อานิสงส์ตัวนี้ไปด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ภาคการส่งออกของเราที่ที่เห็นตัวเลขออกมาก็ค่อนข้าง ย่ำแย่ระดับหนึ่งนะครับผมทำให้ตัวเลขในไตรมาสหนึ่งและในไตรมาสสอง จี ดี พี ของเราโตเฉลี่ยที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับผม
ค่ะ ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะเจอปัจจัยท้าทายหลากหลายนะคะ แล้วเราก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพของการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวได้คึกคักมากนัก แต่พอมาในช่วงครึ่งปีหลังเราเริ่มอยู่ในช่วงภาวะที่ปัจจัยต่างๆดูดีขึ้นนะคะ เรามองเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังต่อจากนี้เนี่ยมีโอกาสดีขึ้นไหมคะ เพราะว่าหลายเฮาส์เองก็มีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ของไทยด้วยค่ะ
ครับผมก็ปัจจุบันทาง SCB EIC ก็กำลังดูพิจารณาตัวเลขตัวนี้อยู่นะครับผมแต่ว่า เครื่องยนต์หลักที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยก็ยังเป็นภาคการท่องเที่ยวอยู่เราก็ยังมองว่าจำนวนนักท่องเที่ยวยังสามารถเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้ครับผมถึงแม้ว่าทางเศรษฐกิจจีนจะมีปัญหาไปบ้างทำให้ตัวค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวต่อหัวครับอาจจะลดลงไปบ้างแต่ว่าทางสหรัฐเองก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นตอนนี้ทาง SCB EIC เองก็มองตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมของทางโลกดีขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ
ค่ะ แสดงว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรายังมีปัจจัยบวกที่รออยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วมองยังไงบ้างคะสำหรับปัจจัยบวกก่อนนะคะ
ก็ปัจจัยบวกก็ ย้อนกลับไปที่ตัวเลขการท่องเที่ยวครับผมก็
ค่ะ
ปัจจัยบวกครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังจะเป็นตัวเดียวกันก็คือการท่องเที่ยวและการบริโภคเอกชนในประเทศครับผม
อ่าฮะ ค่ะ แล้วห่วงเรื่องของการส่งออกของไทยด้วยไหมคะ
การส่งออกของไทยก็เป็นอะไรที่ต้องน่าจับตามองต่อไปนะครับผมเพราะว่าถ้าตัวเลขยังสามารถ คงระดับนี้ไปได้ตอนตอนช่วงปลายปีอาจจะอยู่ติดลบ นิดหนึ่งครับผม
ค่ะ
อาจจะขยับขึ้นมาได้บ้าง
ค่ะ นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราอาจจะต้องเตรียมการแล้วก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ทีนี้มาดูบ้าง พอมาเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง ปัจจัยท้าทายที่ผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนเองประชาชนเองต้องพิจารณาใส่ใจเป็นพิเศษ ในมุมมองของ SCB EIC มีอะไรบ้างคะ
ครับผมก็ในส่วนของปัจจัยท้าทายในช่วงครึ่งปีหลังจนถึงสิ้นปีนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยแรกก็จะเป็นเรื่องของภาวะฝนแล้งจากเอลนิโญนะครับผมด้วยข้อมูลของกรมอุตุตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาครับจำนวนปริมาณน้ำฝนทั่วประเทศไทยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังสามสิบปีอยู่ที่
อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะส่งผลให้ปริมาณผลผลิตทางการเกษตรลดลงไปด้วยก็จะกระทบต่อรายได้ของพ่อแม่พี่น้องที่เกี่ยวกับที่เป็นเกษตรกรหรือเกี่ยวกับธุรกิจการเกษตรเป็นต้นครับผม
ค่ะ
ซึ่งจุดนี้ครับมันก็สะท้อนไปยังราคาด้วยส่วนหนึ่งในราคาผลผลิตทางการเกษตรบางประเภทก็อาจจะขึ้นสูงแล้วก็เป็นแรงกดดันเงินเฟ้อด้านอาหารด้วยเช่นเดียวกันครับผม
อืมนะคะ
ในส่วนปัจจัยต่อมาครับผมก็จะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกเนื่องด้วยกลุ่ม
ค่ะ
โอเปก Plus ครับผมได้ขยายเวลาในการที่จะสมัครใจลดกำลังการผลิตรายวันนะครับผมตอนนี้ลดการกำลังการผลิตรายวัน หนึ่งจุดหกหก ล้านบาร์เรลต่อวันตอนแรกเขาวางแผนไว้ว่าจะลดจนถึงสิ้นปีนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ มีการขยายกรอบเวลาไปถึงปีหน้าด้วยเช่นกันซึ่งตัวเนี้ยก็จะมาเป็นแรงผลักดันเงินเฟ้อด้านพลังงานแล้วก็ราคาพลังงานในประเทศต่อไปในในช่วงปีนี้และปีหน้าครับผม
ค่ะ กลายเป็นว่าปัจจัยด้านเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงมาเนี่ยอาจจะมาเร่งตัวในช่วงครึ่งปีหลังก็เป็นได้นะคะ
ใช่ครับผม
นอกเหนือจากนี้มันยังมีปัจจัยอื่นๆอะไรที่เรากังวลเป็นพิเศษอีกบ้างคะ
ครับผมเนื่องด้วยที่ผ่านมาครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ย อย่างต่อเนื่องครับผมซึ่งตัวนี้จะส่งผลต่อดอกเบี้ยจ่ายของภาคธุรกิจเช่นเดียวกันครับโดยหากดอกเบี้ยจ่ายของภาคธุรกิจนะครับผมมีมากกว่ากำไรก่อนหักภาษีและธุรกิจนั้นนะครับมีอายุมากกว่าสิบปีทางอันนี้ครับจะเข้าสู่นิยามของ Zombie Firm หรือธุรกิจผีดิบพูดง่ายๆคือไม่สามารถที่จะมีกำไรมากพอที่จะ นำไปขยายกิจการต่อไปได้นะครับผมซึ่งตัวนี้ทาง SCB EIC เองก็ได้มองว่าในปีนี้ธุรกิจที่จะโดนผลกระทบของ ตัวดอกเบี้ยมากที่สุดจะเป็นธุรกิจรายย่อยครับผมซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีธุรกิจถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มรายย่อยที่จะเป็น Zombie Firm ได้ครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยภาคเอกชนก็ค่อนข้างกังวลใจเรื่องนี้ด้วยนะคะ มีการนำเสนอให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยหามาตรการช่วยดูแลในด้านนี้ด้วยนะคะ พร้อมกันนี้เองเนี่ยในมุมมองของ เอส ซี บี เองนอกเหนือจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะ ทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะขยับสูงขึ้นจากเงินเฟ้อทั้งอาหารและก็พลังงานแล้วเนี่ยนะคะ กับภาคธุรกิจเรายังมีปัจจัยอื่นๆที่นักลงทุนเองจะต้องมีการติดตามต่อด้วยหรือเปล่าคะ
ครับปัจจัยด้านสุดท้ายครับก็จะเป็นภาคครัวเรือนครับผมเนื่องด้วยตัวปัญหาหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยครับผมหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปรับนิยามหนี้ครัวเรือนแล้วปัจจุบันหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยอยู่ที่
ค่ะ
เก้าสิบ จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งถือว่าสูงมากซึ่งก็เข้าใจครับว่าตอนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ มีนโยบายในการที่การปล่อย ให้ธนาคารปล่อยกู้อย่างมีความยั่งยืนมากขึ้นเพื่อเพื่อป้องกันการเกิดหนี้ครัวเรือนที่โดยไม่จำเป็นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเพราะปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันก็จะไป เป็นปัญหากดทับในเรื่องของการบริโภคในอนาคตของครัวเรือนได้เช่นเดียวกันครับผมครับผมด้วยสี่ปัจจัยที่กล่าวไปข้างต้นนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นโจทย์ท้าทายสำหรับผู้ออกนโยบายไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดีหรือว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศก็ดีครับผม
ค่ะ ค่ะซึ่งในโจทย์ที่ท้าทายนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่ออกมาเป็นแนวทางในการแก้ไขบ้างไหมคะ
ครับผมก็อาจจะอยากให้โฟกัสในกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กและขนาดย่อยนะครับผมเพราะว่ากลุ่มธุรกิจนี้ก็อาจจะเข้าถึงสินเชื่อหรือว่าเข้าถึง การช่วยเหลือได้อย่างไม่เต็มที่รวมถึงภาคประชาชน กลุ่มเปราะบางด้วยเช่นเดียวกันครับผมเนื่องจากว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาครับทั้งกลุ่มธุรกิจที่ที่ขนาดเล็กขนาดย่อยหรือว่า ประชาชนภาคเปราะบางครับผมก็ค่อนข้างมีบาดแผลกันมามากแล้วครับ
ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะคะฝากเอาไว้สำหรับรัฐบาลในชุดปัจจุบันที่จะต้องเร่งแก้ไขแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจรายละเอียดงานวิจัยดีๆแบบนี้เพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท SCB EIC ดอท คอม ค่ะวันนี้ขอบพระคุณดรมากนะคะ
ถือว่าเป็น สี่ ปัจจัยท้าทายนะคะที่เราทุกคนโดยเฉพาะผู้ประกอบการนั้นควรที่จะศึกษาแล้วก็เตรียมพร้อมป้องกันกันไว้สำหรับช่วงปลายปีที่เหลือนี้ค่ะ
ค่ะก็จะนำมาฝากกันเป็นประจำแบบนี้นะคะสัมภาษณ์พิเศษจาก SCB EIC แล้วค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร